มนะครับเนาะ เนี่ยหนึ่งหนึ่ง ก็แสดงว่านะครับมาล่างนี่ก็สามงวดแล้วนะครับเนาะสามงวดติดๆเลย สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกๆท่านกันเลยก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้ซึ่งสูตรนี้ก็มีสมาชิกนะครับแบ่งปันกันเข้ามานะครับเนาะก็สูตรนี้ก็คือจะนำนะครับนำเลขหน้าเนาะอ่าเลขหน้าแล้วก็รางวัลที่หนึ่งนะครับมาจับเป็นในเลขสองตัวนะครับซึ่งก็ถ้าเอาจริงๆนี่ก็เข้านะครับหก หกงวดเนาะอืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดนะครับหลุดไปงวดหนึ่งนะครับเนาะอ่ะก็แสดงว่าเข้าห้างวดนะครับเนาะอ่ะมาดูกันแล้วกันนะว่าสูตรนี้นะครับจะเป็นในสูตรไหนอะไรยังไงนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับเนาะอ่านะครับหาคร่าวๆนะครับก็คือจะไป เอานะครับจะไปหาในงวดของวันที่ วันที่สิบเจ็ดนะครับอ่าวันที่หนึ่งเออวันที่สิบเจ็ดได้ไงเนี่ยนะครับหาวันที่หนึ่งนะครับเนาะกรกฎาคมก็จะเอาผลของวันที่สิบหกนะครับเลขหน้านะครับก็จะเป็นวันที่สิบหกเนาะ เลขหน้านี่ก็จะเป็นในที่ในห้าหนึ่งเก้านะครับจะเอาหน้าหนึ่งนะครับอ่าเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเนาะ นี่นะครับมานะครับแล้วก็จะนำนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะนำในที่ในเลขรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือหกตัวนะครับก็จะเป็นในที่ในสอง สอง หก สี่ แปด เจ็ด สองนะครับนี่แหละ นำแค่นี้เลยนะครับมาจับเป็นเลขเด่นนะครับที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นในเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับห้าหนึ่งเก้านะครับแล้วก็จะมาจับกับตรงไหนนะครับก็คือจะมาจับกันกับในรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะเนี่ย สามตัวข้างหน้าตรงเนี้ย นี่แหละนะครับเนาะก็จะจับเป็นห้า สอง ห้า หก ห้า สี่นะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สี่นะครับแล้วก็เก้า สอง เก้า หก เก้า สี่นะส่วนผลในงวดถัดมาเลยนะครับเลขที่ออกนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ในงวดของวันที่หนึ่งนะครับเนาะอ่าหนึ่งกรกฎานะครับเลขที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับอ่าหนึ่ง หก หนึ่ง หกนะครับมากรกฎานะครับสอง หกเมื่อกี้สอง หกก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า สอง สองนะครับแล้วก็หก ศูนย์ ห้านะครับล่างก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หก นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับแล้วก็เนี่ย มานะครับเนี่ย หนึ่ง แล้วก็หก นี่แหละนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับจับแบบนี้ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปนะครับเนาะต่อมานะครับหาในงวดถัดมาเลยนะครับก็จะเอาผลนะครับในเลขหน้าเนาะ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเนาะก็จะเป็นในที่เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเป็นแปด แปด หก เจ็ด นะครับส่วนในที่ในนะครับรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นนี่แหละนะจับเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะเป็นแปด แปด เก้า แปด สองอ่าอันนี้ชนกันก็อาจจะเหลือคู่น้อยๆหน่อยนะครับหก เก้า หก สองนะครับแล้วก็เจ็ด เก้า เจ็ด สองนะครับสำหรับในผลที่ออกเลยนะครับผลที่ออกก็จะเป็นนะครับในที่ในหนึ่ง หก เก้า ห้า สาม ศูนย์นะครับล่างก็จะเป็นในที่ในหก สอง นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับแล้วก็มานะครับในที่ในหก สองนะครับแถมยังเป็นตำแหน่งเดิมเลยนะครับในตรงนี้นี่ อ่านะครับแล้วก็มาล่างเหมือนเดิมเลยนะครับถ้าเอาตรงนี้เป็นหลักสิบนะก็มาหลักสิบนี่มาหลักสิบ นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะก็ขอให้สูตรเนี้ยเข้าเดินดีนะครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับต่อมานะครับหาในงวดของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเนาะสามสิบเอ็ดนะเราก็จะนำนะครับส่วนในที่ในเลขหน้านะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับในงวดของวันที่สิบหกนะครับก็จะเป็นในที่ในสอง สอง หก หนึ่งนะครับเนาะอ่านั่นแหละนะครับจับคู่ก็จะได้นะครับในที่ในสอง หนึ่ง สอง หก สอง เก้า หนึ่ง หก หก หกแล้วก็หก เก้า หนึ่ง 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 หก หนึ่ง เก้านะครับส่วนผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ สอง หก ศูนย์ สี่ ห้า สามนะครับล่างก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่งนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะก็มาล่างเหมือนเดิมนะครับเนาะ เนี่ยหนึ่ง หนึ่ง ก็แสดงว่านะครับมาล่างนี่ก็สามงวดแล้วนะครับเนาะสามงวดติดๆเลยนะครับยังไงก็ขอให้เข้านะครับแบบนี้นะครับเข้าไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเรามาหาในงวดล่าสุดเลยนะครับเนาะในงวดของวันที่สิบหก นะครับสิบหกสิงหาคมเนาะ ก็นำเลขหน้านะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งในงวดของวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะผลที่ออกก็เป็นที่ในสอง หก แปดนะอ่ะสอง หก สอง หกเหมือนกันเลยนะครับเนาะเออออกสอง หกสบองวดนี้นะครับอ่ะถ้าจับคู่นะครับก็จะได้ในที่ในสอง หก แปดนะครับก็จะเป็นในที่ในสอง หก แปด สอง หก แปด ก็จะมีนะครับที่ในสองอาจจะเป็นสอง สองไหมหรือหก สองหรือแปด สองนะครับหรือจะเป็นในที่ในสอง หก หก หกนะครับหรือจะเป็นในที่ในแปด หก นะครับหรือจะเป็นศูนย์นะครับหรือเป็นสอง ศูนย์ หก ศูนย์หรือแปด ศูนย์นะครับตัวเลขในชุดนี้นะครับก็ มาล่างสามงวดแล้วเนาะนะครับก็ลองติดไว้ล่างแล้วกันนะครับใครชอบเลขนี้นะครับนำไปจับนำไปติดไว้นะครับเนาะสำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะสูตรนี้ก็มีสมาชิกถ่ายถามกันเข้ามาเนาะอ่าก็นี่แหละนะครับเนาะสมาชิกแนะนำเข้ามานะครับสูตรนี้ยังก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในข้อมูลนะครับอ่ะก็ลองเราลองไปดูแล้วกันนะครับเนาะอืมเผื่อจะมานะครับในงวดนี้นะครับในชุดนี้อาจจะลองนำไปนะครับเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นๆนะฮะหรือจะเป็นที่ในสูตรเก่านะสูตรเก่าๆนะครับในงวดที่แล้ว มีสองมีหกมีแปดสูตรไหนอ่ะสูตรสิบเก้าปีนะครับอ่ะอาจจะเป็นสอง หกก็ได้นี่ตัดเข้าสองตัวนะครับเนาะ สอง หก สอง หก สอง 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 แปด สอง สองอ่ะมีสอง สองนี่เนี่ยสอง สอง สอง หกนะใครที่ชอบนะก็นำไปจับ นะครับก็ได้นะครับส่วนถ้า มีหกไหมมีหก มีศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หกนะครับ อ่าศูนย์ สองนะครับก็อาจจะเป็นสูตรนี้ก็ได้ที่มานะครับเพราะว่าในสูตรนี้งวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ก็เข้าให้มาสามห้านะครับเป็นสูตรล่างนะครับเนาะ แต่บางงวดก็มาบนนะฮะสูตรนี้ก็เข้าบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในสองสูตรนี้อย่าลืมนะครับอย่าลืมนำไปตัดสองตัวนะครับเพราะว่างวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้ผมคิดว่าอ่ะไม่สูตรไหนก็สูตรนึงนี่แหละนะครับที่จะมานะครับสำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับอ่ะนี่แหละก็ลองนำไปพิจารณากันได้นะครับสำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับสูตร เลขหน้านะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะก็ลองนำไปทำตามกันดูแล้วกันนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็นำรางวัลที่หนึ่งนะครับนำมาจับแค่นี้เลยนะครับนำมาจับกันกับในหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับก็ถ้าจับคู่ได้ก็จะได้คู่ประมาณนี้เลยนะครับก็ได้เก้าคู่เก้าชุดนะครับลองเน้นไปล่างๆดูนะครับเน้นไปสองตัวล่างดูเพราะว่าที่ผ่านๆมานะครับก็มามามาตรงๆนะครับเนาะอ่ามาตรงๆเนี่ย เนาะวันนี้ก็มาตรงๆนะครับเนี่ย เลขหน้าจะจะจะไปอยู่ในที่ในหลักสิบนะครับเนาะเนี่ยอยู่ในหลักสิบ นี้หกก็อยู่ในหลักสิบนะครับหนึ่งก็อยู่ในหลักสิบก็ล่างเนาะอ่าสอง หก แปดนะครับลองลองติดไว้ในหลักสิบแล้วกันถ้าหลักสิบนะครับก็เลขดับล่างนะครับ สอง หก แปดอ่าก็มีแค่ แปดนะครับเนาะอ่าที่ดับนะครับก็แสดงว่าสองกับหกเนี่ยก็แสดงว่าอ่ะมีหกด้วยนะครับแต่สูตรหกเนี่ยนะสูตรสูตรเนี้ยนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยทั้งสิบทั้งหน่วยเนี่ยนะครับก็เข้าหลายงวดแล้วนะครับสูตรที่จะหลุดก็คือสอง สาม สี่ ห้านี่เนี่ยนะหกอาจจะหลุดก็ได้นะครับเนาะ อ่าแต่ที่แน่ๆนะอ่ะนะครับสองเนี่ยสองไม่มีเลยนะครับเนาะเออสองไม่มีดับก็อาจจะสองปลอดภัยก็ได้นะครับเนาะอ่ะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครั้งถัดไปนะครับใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ